ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวในการสร้างรายได้เสริมนะครับ เป็นไอเดียที่น่าสนใจไม่น้อยครับ เมื่อมีพนักงานบริษัทเอกชน ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานแล้วก็วันหยุดเปิดฟาร์มเพาะขยายไก่พันธุ์ไก่ดำทุกสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ยังมีไก่สวยงาม เป็นเจ้าแรกในจังหวัดตรัง ส่งขายทั่วประเทศเขาบอกว่าสร้างรายได้เสริมเป็นอย่างดีเลยครับ ไก่ดำไก่สวยงามสายพันธุ์ต่างประเทศหลากหลายสายพันธุ์ของนางจิรวรรณชุมฉิมพลีอายุ สี่สิบเก้า ปี พนักงานประจำบริษัทเอกชนที่จังหวัดตรังที่ใช้เวลาว่างและวันหยุดเพาะเลี้ยงในสวนยางพาราและบริเวณหลังบ้าน โดยจำหน่ายทั้งแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ไข่เชื้อ เพื่อนำไปฟักและเพาะขายพันธุ์ผ่านทางช่องทางออนไลน์ รวมทั้งผ่านกลุ่มเลี้ยงไก่ดำแล้วก็กลุ่มเลี้ยงไก่สวยงาม ส่งขายทั่วประเทศนะครับ รวมทั้งส่งไปขายประเทศเพื่อนบ้านด้วย นางจิราวัลย์เล่าว่าสามีทำงานในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน เห็นว่า สาม จังหวัดชายแดนเนี่ยเลี้ยงไก่ประเภทนี้กันเยอะ และในจังหวัดตรังก็ยังไม่มีคนเลี้ยง จึงตัดสินใจหันมาเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเสริม โดยซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้นี่แหละครับ มาเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ แล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมมาเรื่อยๆ จากเดิมเมื่อก่อนช่วงเศรษฐกิจดีนะครับ เขาบอกว่ารายได้วันหนึ่งเดือนหนึ่งนะครับ สองหมื่น บาท แต่ขณะนี้ได้ประมาณเดือนละกว่า หนึ่งหมื่น บาท ส่งขายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ
ส่งไกลสุดก็ไปกัมพูชาเวียดนาม แล้วก็เมียนมาค่ะสามประเทศ เอ่อก็ต้องการเยอะส่วนมากช่วงนี้จะลดต้นทุนนิดนึง เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ อ่าเศรษฐกิจขาลงแล้วก็ค่าอาหารเนี่ยก็เพิ่ม แต่ว่าส่วนมากอ่ะจะเน้นในส่วนของเอา ใบ ใบผักผลไม้เนี่ยให้เขากินแล้วก็ข้าวเปลือก ซึ่งตอนนี้ข้าวเปลือกก็ค่อนข้างราคาสูง อาหารเนี่ยสู้ไม่ไหว เพราะว่าต้นทุนมันสูงด้วย ค่ะค่ะก็สอบหนึ่งประมาณห้าหกร้อยค่ะ เออเมื่อก่อนสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ
นางจิรวรรณก็เล่าให้ฟังนะครับ บอกว่าอาหารสัตว์ที่ตอนนี้ราคามันสูงขึ้นก็ทำให้ต้องลดต้นทุนนะครับนำพืชผักรวมทั้งสมุนไพรมาบดผสมกับอาหารให้ไก่กิน เช่นเอาใบเตยหอมใส่หรือว่าข้าวเปลือกใส่นะครับ ส่วนมูลไก่ก็มีประโยชน์นะครับนำไปใส่สวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมัน เพื่อประหยัดปุ๋ยเคมีที่ช่วงนี้ก็ราคาแพงเหมือนกัน ใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงลองติดต่อกันไปได้ทาง เฟซบุ๊ก ของคุณจิรวรรณเลยนะครับ
ค่ะ